ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะที่จะกลับมาเรียนที่โรงเรียนในรูปแบบออนไซต์แบบเต็มรูปแบบ Interkids จะเปิดเรียนในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรที่นักเรียนต้องเตรียมกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนมาโรงเรียนมีอะไรบ้างที่จะต้องนำมา หนึ่ง ส่งผลตรวจ เอ ที เค ไม่ว่าจะเป็นทางจมูกหรือน้ำลายแต่ถ้าสองขีดไม่ให้เข้ามานะคะสำหรับนักเรียนใหม่ไม่ต้องกังวลใจค่ะครูน้องจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะและเน้นย้ำส่งภายในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤษภาคมภายใน สี่โมงเย็นนะคะ สอง วัดอุณหภูมิร่างกายห้ามเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะคะ สาม สิ่งของที่จะต้องเตรียมมามีอะไรบ้าง กระเป๋านักเรียน ดินสอ ปากกา ยางลบ เจลแอลกอฮอล์ แมส อย่างน้อย สามชิ้นนะคะ กล่องใส่อาหารของส่วนตัว ช้อน ส้อม นักเรียนที่รับประทานอาหารที่โรงเรียนมื้อเช้า อย่าลืมเอามาสองกล่องนะคะ ถุงพลาสติก ถุงซิปล็อก และนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อไว้ที่สิ่งของใช้ส่วนตัวด้วย สำหรับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คุณครูจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะ และนักเรียนอย่าลืม บัตรรายงานตัวนักเรียน บัตรรับตำราเรียนให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ นักเรียนใหม่ไม่ต้องกังวลค่ะ ครูน้องฝากไปที่ Homeroom Teacher แล้ว สี่ ช่วงเวลาเย็นหลังเลิกเรียน เรายังคงใช้ระบบ Student Pick Up คิว อาร์ Code อยู่นะคะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้รับขอให้เข้าไปเช็คในอีเมลของตัวเองได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้รับจริงๆ ติดต่อที่ธุรการด่วนด่วนด่วนค่ะ และผู้ปกครองขอให้สแกน คิว อาร์ Code ก่อนมารับนักเรียน สิบ นาทีนะคะ และอย่าลืมทำป้ายชื่อนักเรียนติดไว้ที่หน้ารถของตัวเองด้วยค่ะ และสิ่งที่อยากจะขอความร่วมมือกับทุกๆท่าน ขอให้ท่านผู้ปกครองมารับนักเรียนให้ตรงต่อเวลานะคะ และที่สำคัญวนรถมารับเท่านั้น ห้ามเด็ดขาดที่จะลงจากรถนะคะ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด และวันแรกของวันเปิดเรียน ขอให้นักเรียนใส่ชุดนักเรียนมานะคะ แล้วพบกันในวันเปิดเทอม สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย